Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันแววธิตารินชลธีธนเศรษฐ์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอธุรกิจน้ำหอมนะคะ น้ำหอมของเราเป็นน้ำหอมนำเข้าจากต่างประเทศ มีหลากหลายกลิ่นให้เลือก มีทั้งกลิ่นผู้หญิงกลิ่นผู้ชาย มีคุณสมบัติโดดเด่นคือมีกลิ่นฟีโรโมนที่เป็นกลิ่นที่ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ ของเราจะเน้นที่แพ็กเกจสวยงาม นี่คือแพ็กเกจสินค้าของเรานะคะ ใครที่สนใจธุรกิจเกี่ยวกับน้ำหอม ใครที่สนใจที่จะซื้อไปใช้หรือซื้อเป็นของฝาก เชิญติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของ Super Model Network ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์ หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 ห้า แปด สาม แปด ติดต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์สอง เก้าสี่ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์